ถ้าอยากได้รถสำรองเป็นคันใหญ่ๆให้ผู้อาวุโสที่บ้านขับนะครับหรือเราขับไปจ่ายตลาดในมุมมองของทุกท่าน จะเรียงลำดับยังไงครับ ระหว่าง Swift MG3 Hybrid แล้วก็ Mazda CX-3 นะครับมองไปอีก 10 ปีข้างหน้าดูแลไม่ยากลำบากเกินไป
ครับพูดกันตรงๆว่าเนี่ยเดี๋ยวคำถามนี้ถ้าฉันบอกว่าไป Swift อีก
โดนล้อ
โดนล้ออีก แล้วมันก็ล้อกันยับเลย
มันต้องไป Swift จริงๆอ่ะโจทย์เนี้ยจะให้ไปเอาอะไรอ่ะไปให้เอา MG3 Hybrid Plus เหรอหรือไง
MG3 Hybrid Plus เนี่ยถ้าใช้ยาวๆถึง 10 ปีฉันไม่แน่ใจ
จะขับดี
โอเค
ขับดี
ก็ไม่เถียงว่าขับดีขับดี
แต่ขับดี
แต่ CX3 ที่โผล่มาเนี่ย
ตัวไหน Essential อ่ะ
โอ้โห แม่งเอ้ย
เออไปเอาตัวเก่าที่ยังไม่ Essential เหรอครับ
ตาม dealer รถอยู่อะ
คนหาตัวปี 2023 กันให้ควักเลยตอนเนี้ย
เออ dealer ไหนมีนะ
เพราะฉะนั้น CX3 ก็เป็นรถที่โอเค
แต่ผู้อาวุโสในบ้านขับอ่ะ
จะโอเคกับเบาะมันไหมเพราะรถมันจะ solid มันจะดิบกว่า Swift ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ มันจะไม่นุ่มแบบ Swift นะ
ในมุมเขาอาจจะมองว่ามันแข็งหรือเปล่าตามอายุ
นิดนึงนะ
แล้ว 10พอบอก 10 ปีดูแลไม่ยากจนเกินไปเนี่ย มันก็ต้องกลับมา Swift อยู่ดีอ่ะ
เพราะฉะนั้นเลิกล้อได้ละ เพราะว่าที่เราตอบทุกอย่างเราตอบตาม fact แล้วก็ไม่ได้ว่าอวย Swift